สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla ที วี ด้วยนะครับผม และแล้วนะครับผมพี่ก็รีบทำสุดฝีมือเลยนะครับผมแต่มันก็ไม่ได้ละเอียดมากนะอันนี้เป็น part ที่หนึ่งนะครับ จะพูดถึงของฟรีรับตรงไหนยังไงนะครับ ใช้อะไรแลกนะครับผมคลิปนี้ก็มีคำตอบเลยกับกิจกรรม New Age นะครับผม <coughs> ดินแดนรกร้างนะครับ หรือ อ่า อะไรดีอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ ดินแดนรกร้างหรือนิคมรกร้างหรือ New Age สำหรับคนที่ยังไม่ได้ pin นี้นะครับผม pin New Age หรือตานะครับผมตาของกิจกรรมนะสามารถเข้าไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับผมลงไว้วันนี้เนี่ยก็คือเป็นไอเทมพวกบอร์ด พวก pin พวกตัว diamond อะไรอย่างนี้นะครับผมก็อยู่ในนั้นเลยนะครับผมก็เข้ามาตรงนี้แล้วก็เป็นกิจกรรม วี อาร์ นะครับได้เฉลยคำถามพระปริศนาไว้เรียบร้อยแล้วสามารถเข้าไปดูได้นะครับผมฝากไว้ด้วยนะถ้าไม่อยากพลาดไอเทมทั้งหมดนะครับผมมาแล้วเรามาดูกิจกรรมช่วยกันสร้างโลกนี้ขึ้นมาใหม่นะครับผมมามาดูกันเลยนะครับ อาจจะไม่ละเอียดนะครับ อันนี้ก็คือบอกเฉยๆนะว่ารับตรงไหนทำยังไงนะครับผมและเดี๋ยวเราจะมี part สองแบบละเอียดเลยว่าเอาโทเค็นมายังไง เก็บอะไรมามั่งนะครับผมก็เดี๋ยวลุยกันเลยนะครับผมโอ้โหเต้นด้วยได้เต้นด้วยโอ้โหโอ้โหโอ้โหหนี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 ระเบิด ระเบิดใหญ่เลยเว้ย ปุ้มเปลี่ยนแปลงนะครับผมปุ้มหน้ากิจกรรมก็เป็นประมาณนี้เลย มาดูรอบๆกันนะครับผมก็ประมาณนี้เลยอ่าประมาณนี้เลยนี่คือ แผนที่ใหม่นะครับผมก็คือเป็นกิจกรรมนั่นแหละโอเคเดี๋ยวเรามาดูอันแรกกันก่อนไล่ตั้งแต่อันทางด้านของซ้ายมือนะถ้าถือโทรศัพท์อยู่นะซ้ายมือก็คือตารางอันดับนะครับตารางอันดับสำคัญนะครับผมเมื่อคนที่ได้ที่หนึ่ง สอง สามนะ อ่ะเดี๋ยวกดให้ดูตารางอันดับนะครับผม ที่หนึ่งอยู่ที่ห้าร้อยเดี๋ยวพี่จะแซงเลยห้าร้อยนะครับผมหนึ่งถึงสิบเราจะได้ตั๋ว diamond นะครับผมตั๋วบัตร อีโว ห้าใบแล้วก็โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยทั้งหมดสิบห้าใบนะครับผมและก็อีกตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปตรงล่างสุดมันแหมพี่กดเร็วเกินไปขอโทษดีก็เป็นพวก quest ประจำวันนะครับสามารถเช็คอินได้ด้วยนะครับผมก็นี่เลยกำลังวิเคราะห์สัญญาณก็คือนี่คือโทเค็นนะครับโทเค็นสามารถรับได้รายวันนะครับผมนี่เลย โทเค็นดอกซากุระละกันเหรียญเหรียญซากุระโอเคไหมเหรียญซากุระละกันเนาะใช้คำว่าเหรียญเหรียญซากุระนะครับผมอ่าแล้วก็นี่ซ่อมโรงงานโรงงานไฟฟ้านะครับผมอะไรประมาณนี้เลยก็คือมันจะเลื่อนมาให้เรานะครับผมนี่เช็คอินมีเช็คอินด้วยนะ ก็คือจะได้โทเค็นนะครับโทเค็นก็คือดอกซากุระสามารถแลกของได้โอเคไหม อ่ามีเช็คเช็คองเช็คอินเพื่อรับผลึกน้ำแข็งด้วยอ่าอ่าอ่าเขาเรียกผลึกคริสตัลละกันเนาะง่ายดี กดเข้าไปตรงร้านค้านะครับผมอันนี้กดผิดนะโทษทีร้านค้าเห็นไหมเล็กๆตรงข้างล่างนะอ่า ร้านค้านะครับผมต้องเอาโทเค็นเหรียญซากุระนะครับผมมาแลกเลยนะครับผมแลกให้หมดเลยนะครับผมตรงนี้นะครับผมแต่เราจะได้มายังไงล่ะ ถ้าทำอยากได้เยอะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทำ part สองให้นะครับผมก็คือ มันซับซ้อนนิดนึงนะครับผมชุดผู้หญิงสวยมากดู นี่ New Age นะครับผม Winter อะไรเนี่ย ไอ ไอรันอะไรไม่รู้นะ ไอแลนเนอร์เหรอ <laughs> ไม่ใช่ไอแลนเนอร์นะไอไอนะครับผมนี่ skin รถบิ๊กฟูดนะครับผมก็สวยมากเลยก็ดูไอเทมของฟรีไปก่อน และปลดล็อกอีกทีวันที่หนึ่งนะครับผมก็ยาวเลยนะกิจกรรมนะเออดูไปเลยนะครับชิวๆนะสอนเลยนะครับผมก็คือบอกเลยว่าแรกตรงนี้นะครับผมก็มี quest ประจำวันด้วย login ค่าสังหารเล่นครบแปดสิบนาทีอะไรเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมอ่าประมาณแค่นี้พอนะครับคร่าวๆนะครับผมเดี๋ยวเราไป part สองกันแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับผมมา นี่เช็คอินเช็คอินได้ทางด้านของแร่ธาตุก็คือผลึกคริสตัลนะครับผมอ่าใช้ในการเร่งนะครับผมมา Town Hall นะครับผมเออตัวนั้นก็คือสำคัญที่สุดแล้วนะในกิจกรรมนี้นะก็มีทั้งหมดสี่โรงงานดูนะครับโรงไฟฟ้าโรงหลอมนะครับกดซ่อมไปเลยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะก็จะบอกคร่าวๆนะครับผมกดซ่อมไปเลย อ่า ซ่อมเสร็จสามารถเร่งความเร็วได้ด้วยนะครับใช้ผลึกคริสตัลนะครับผมหรือผลึกน้ำแข็งหรือแล้วแต่อะไรก็ได้ครับ Town Hall หรือเปล่านะพี่พี่พี่อ่านผิดอ่านถูกก็ขอโทษด้วย สิ่งสำคัญคือต้องอัพตัวนี้ให้สูงที่สุดนะครับมันจะสามารถอัปเกรด อ่าไอเทมต่างๆเพื่อทำการปั๊มเหรียญได้เยอะขึ้นนะครับผมเหรียญทางด้านของเหรียญซากุระนั่นแหละโอเคไหมนี่มันจะมีอะไรหลากหลายเลยอันนี้ก็คร่าวๆก่อนนะยังไม่ละเอียดนะก็ ไล่เป็น basic ไปก่อนนะครับผมอ่ามีหลายอย่างเลยนะครับพวกตรงพวกเต็นท์เนี่ยเดี๋ยวอนาคตถ้าเกิดลงอ่าแผนที่เราใหญ่ขึ้นเนี่ยเราจะสามารถปั๊มพวกทองพวกอ่าคอนกรีตคอนกรีตสำคัญที่สุดนะครับในกิจกรรมนี้นะฟังดีๆนะครับ คอนกรีตนะครับผมสามารถได้จาก ศูนย์กลางนะ อ่านี่เห็นไหมรับไปก่อนรับไปก่อนอ่ารับนี่เห็นไหมมันก็จะมี quest ประจำวันกดกลับมาปุ๊บรับเห็นไหม มันจะมี quest ให้เราทำด้วยนะครับไม่ได้ยากเลยนะครับกดเข้าไปตรงเหลืองๆแผ่นสี่เหลี่ยมเมื่อกี้เนี่ยมันก็จะมีเห็นไหมอัปเกรดโรงงานไฟฟ้าเป็นเลเวลสองก็คือทำตามที่มันบอกนะครับผมอ่าคร่าวๆนะครับผมก็ประมาณนี้เลย อ่าโอเคกดกลับแป๊บนึงโอ้โหกลับคือออกเลยเหรอเอาใหม่เอาใหม่กดเข้าไปใหม่ กดเข้าไปใหม่แป๊บนึง <coughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เอาใหม่เอาใหม่นะครับผมอ่ามา ดูถึงตรงนี้นะครับผมมาเลื่อนมาครับผมก็คือมันจะมีสี่โรงงานนะครับดูนะครับถ้าอยากได้เหรียญเยอะนะครับผมก็คือทำการรอหรือเร่งก็ได้รอให้มันผลิตพลังทองมีโรงงานทองโรงงานไฟฟ้าแล้วก็โรงงานเคมีแล้วก็โรงงานแร่ธาตุนะครับทั้งหมดเลยแล้วก็โรงงานแปรรูปเนี่ยคือจะแปรรูปของจากโรงงานทั้งหมดนะครับผมเพื่อไปปลดล็อกอีกและวันที่หนึ่งนะครับสำหรับคนที่เข้ามานะครับผมก็คือ login ตรงนี้เลย จะได้ทางด้านของเยติถาวรเลยนะครับผมเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักอ้วนๆมันก็อ้วนตรงไหนมันมันมันปุ๊กลุกนะครับผมมันตัวกลมๆนะครับผมก็ตรงนี้เลย นี่กดรับเลยวันที่หนึ่งนะครับความสามารถของมันคืออะไรป้องกันระเบิดนะครับผมก็คือลด damage ของระเบิดนั่นแหละก็ดีเลย อ่าประมาณนี้เลยและศูนย์กลางนะศูนย์ควบคุมกลางนะครับตัวนี้คือสิ่งสำคัญเลย จะได้ทั้งเหรียญได้ทั้งแต้มอันดับและสิ่งสำคัญคือคอนกรีตนะครับผมก็ ที่พี่บอกมาทั้งหมดก็คือต้องชาร์จต้องทำทองต้องทำเคมีต้องทำไฟฟ้าอะไรเงี้ยคือมันอาจจะซ้ำซ้อนนิดนึงนะแต่เล่นไปเดี๋ยวก็เข้าใจเองนะครับผมก็ อันนี้ก็คือคร่าวๆเนาะเดี๋ยว คลิป อี พี สอง หรือคลิปต่อไปเนี่ยจะสอนแบบจัดเต็มเลยครับแต่อาจจะนานนิดนึงก็ต้องเข้าใจกันด้วยนะครับผมก็ ทำไปก่อนครับทำภารกิจรายวันเก็บทางด้านของหินผลึกไปก่อนนะครับผมหินผลึกสามารถเก็บได้ map ใน map นะครับผมอ่านี่คร่าวๆนะสำหรับคนที่อยากได้และได้ที่หนึ่งด้วยนะครับผมก็คือ ดูคลิปต่อจากนี้นะครับวันนี้แหละเดี๋ยวพี่ลงให้สักพักประมาณเย็นๆนะครับผมเดี๋ยวพี่ลองไปเก็บหินผลึกก่อนนะครับผมให้เยอะก่อนนะ อ่าก็คร่าวๆนะครับก็สิ่งที่คนรู้ก็คือ มีสี่โรงงานนะครับต้องปลดล็อกให้หมดนะครับมันถึงจะได้นะครับก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมมา คร่าวๆไปจบรู้ว่าของฟรีรับตรงไหนใช้อะไรแรกก็คือหินเอ้ยก็คือเหรียญซากุระนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยและสำหรับคนที่อยากได้บอร์ดหรืออ่าพินนะครับผมก็คือเข้ามาตรงนี้นะครับผมเข้ามาดู วี อาร์ นะครับผมและไม่รู้ว่าทำยังไง ก็ไปดูทางด้านของคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมก็คือแผนที่กด วี อาร์ ก็จะเฉลยไว้หมดแล้วว่าภาพอยู่ตรงไหนตรงไหนมั่งนะครับง่ายๆเลย ยืนขึ้นแล้วถือโทรศัพท์หมุนนะครับเป็นภาพ วี อาร์ สาม ดี นะครับผมสามร้อยหกสิบองศานั่นแหละ สาม ดี ด้วยนะ อ่าประมาณนี้เลยนะครับผมก็ลองไปเล่นดูนี่มันจะขึ้นมาให้เรานะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะอย่าลืมไปดูกันนะครับผมสวนยูกิอ่ะท่าเรือออกส่งออกศูนย์วิจัยอะไรประมาณนี้เยอะแยะไปหมดเลยเป็นแผนที่ใหม่ของ Free Fire ด้วยนะครับผมก็ไปศึกษาดู อ่ะมันจะถือเงี้ยก็คือเรายืนขึ้นแล้วถือโทรศัพท์มันก็จะหมุนได้นะครับแล้วหาดอกซากุระสีชมพูนะครับสามอันก็จะได้ไอเทมถาวรไปเลยก็ประมาณนี้เลยคร่าวๆเดี๋ยวเจอกันอีก part นึงนะอันนี้ก็บอกแล้วนะว่าตรงไหนคือยังไงก็ประมาณนี้เลยเจอกันคลิปต่อไปครับและสำหรับคนที่หาสุ่มเว็บสุ่มนะครับขอนำเว็บนี้เลยนะครับผม
ลองดูเติมเข้าไป
มั่งอะไรมั่งเพิ่มเข้าไปเออมาชิลเลยนะครับผม มา ซูมเข้าไปดู ไอ ดี หมวก F หมูค้างคาว ไอ ดี ท่าปักธงเทพ มาถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะหมุนเลยนะครับผมสองร้อยหกสิบ หมดก็คือหมดนะครับแต่เราไม่ย่อท้อนะครับผมมาขนาดนี้แล้วต้องสุ่มให้หมด ไป ไปเลยไปเลยมันต้องออกมั่งแหละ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  เอ้ยอุ้ยออกแล้วโอ้โหไอดีหัวค้างคาวแร็กนาร็อกเหรอเฮ้ย บ้า เกินไป สุ่มตั้งนานไม่ออกพอพอจะเลิกดันออกเพราะแบบว่าเออจะเอาให้หมดออกไว้สุ่มมาตั้งนานนะเออออกไว้ออกไว้เหลือสองร้อยสี่สิบเลยเห็นไหมมันก็ตัดเครดิตและทั้งหมดนี่นะครับผมแล้วก็ไปติดต่อเพจนะครับผมมีเพจให้ด้วยนะเออก็ลองไปติดต่อดูนะครับผม ของรางวัลทั้งหมดเลยก็เออแคปไปก็ได้อะไรก็ได้ไปก็ได้นะครับเดี๋ยวเราไปเช็คกันนะครับหูค้างคาวจริงไหมหัวค้างคาวจริงไหมแร็กนาร็อกจริงไหมก็นี่เลยนะครับผมนี่ โอ้ซีซั่นใหม่ด้วยนะครับผม map น้ำแข็งแล้วนะคือโอ้โหดูดีดูดี ได้อยู่นะได้อยู่นะ โอ้ดูดิโอ้โหโคตรเอาโคตรเอาโคตรเอา โอ้ หูค้างคาวแร็กนาร็อกก็คือไม่ได้กลับมาแล้วนะ เชด ได้วะได้วะ Random เอฟ เอฟ นี่ได้วะสำหรับคนที่สนใจนะครับผม ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมก็ลองดูครับผม โอเค เจอกันเว็บต่อไปครับผม ลองมาสุ่มเล่นๆนะเนี่ย ได้เฉย